สวัสดีครับผม กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมหนูทดลองสินค้าออนไลน์ครับ Nine Review ครับ ก็ คราวนี้ก็สั่งมานะครับ ผมสั่งสินค้ามาจาก Lazada ครับ เป็น ว่าหลอดสแตนเลส จริงๆก็คือหลอดกาแฟหลอดอาหารไอหลอดดูดนะครับผมแต่ว่าเป็นแบบ คือปกติเราใช้เป็นหลอดพลาสติกนะครับผมมันก็สร้างมลภาวะให้โลกนะครับ เพราะมันไม่มีการย่อยสลายแล้วก็ ลงเป็นขยะลงทะลงทะเลไปลงแม่น้ำลำคลองไป ก็เลย แล้วก็มีหลอดหลอดอลูมิเนียมกันมั่งหลอดนู่นหลอดนี่กันมั่งนะครับ แล้วก็ มีหลอดแบบถาวรแบบใช้พกพาเป็นหลอดส่วนตัวกัน ผมก็สั่งมาว่าอ้าวราคาเท่าไหร่ล่ะ ราคาห้าสิบเจ็ดบาท ยังไงวะ อ่ะอันนี้ก็คือแขวนห้อยกับพวงกุญแจนะครับผม มันเป็นยังไงเอ่ยออกมาดูดิ ใช้ไงวะ ไอ้ตัวนี้คือแปรงทำความสะอาด อันนี้คือ อ๋อ หลอดแบบนี้ นะ อันนี้คืออะไรคือคือตัวตัวล็อกไว้เวลา มันให้มันอยู่ในหลอดใช่ไหม เออไอ้นี่ก็เข้าท่านะครับ ผมว่าพกพาง่ายนะ ใส่อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใส่ข้างๆกัน อันนี้เอาไว้ทำความทำความสะอาด อ้าวเมื่อกี้ผมยกไม่รู้อยู่ระดับกล้องหรือเปล่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอ่ะ มัวแต่พิจารณา มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นหลอด นะ แล้วก็ ยืดหดได้ มีแปรงทำความสะอาดมาให้ด้วยเป็นหลอดนะครับผม ก็ เก็บพกพาได้นะครับเอาไป เดินทางพกติดตัว ข้อดีตรงนี้ก็คือ ถ้าใครเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ก็ก็จะหันมาใช้หลอด หลอดอลูมิเนียมพกติดตัวกันนะครับผมแต่มัน ผมก็มีหลายอันแต่มันยาวเกะกะใช้เฉพาะที่บ้าน ออกข้างนอกก็ลำบากเหมือนกันพกพาลำบากยาวก็ไม่รู้เป็นไงเห็นเห็นตัวนี้ เท่าไหร่นะห้าสิบ เจ็ดบาทอันนี้ก็โอเคแต่ในขณะเดียวกันอ่ะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบนะครับ ผมก็สั่งมาอีกแบบนะ อีกแบบ ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้นี่ร้อยสองบาทน่าจะดีกว่าควรจะดีกว่านะเพราะคุณแพงกว่า แต่จริงๆของแพงก็ใช่ว่าจะเป็นของดีเสมอไป จากประสบการณ์การซื้อของผมนะ อ่ะอ่า ดึงออกมา อ๋อ ร้อยสองบาทคือสองอันตกอันละห้าสิบเอ็ดบาท ถูกกว่าสิ โอเค หนึ่ง สองโอเค ก็จะเล็กกว่าเอ๊ะนี่เหมือนกันว่ะเฮ้ย เหมือนกันไหม คล้ายกันแต่เล็กกว่าโอเค ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวเอาห้าสิบเอ็ดมาดูใกล้ๆ นะครับผมหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย หมุนเป็นหลอดออกมาแต่อันนี้จะพกสะดวกกว่านะผมว่ามันเล็กกว่าอันใหญ่เถอะทะ อันนี้หลอดแล้วก็ดึงดึง เฮ้ยไม่ต่างกันเลยอะแต่ว่าไอ้นั่นหลอดมันสีรุ้ง ไอ้นี่เป็นอลูมิเนียมแต่ไม่มีไอ้ตัวนี้ห้าสิบเอ็ดบาทไม่มีแปรงไม่มียางมาให้ด้วยนะครับ ต่างกันหกบาทนะครับผมต่างกันตกหกบาท ไอ้ที่ต่างกันจริงๆคือขนาดไซส์ของ ของหลอดนะครับขนาดไซส์ของหลอด ของกระบอกเก็บหลอดนะ เพราะผมว่าขนาดของหลอดนี่มันแทบไม่ต่างกันเลย ขนาดของหลอดแทบไม่ต่างกันเลย ต่างกันหน่อยเดียวนะ อีกอีกหลอดหนึ่งก็ต่างกันแค่สี อ่ะ ลืมยกให้เห็นเลย นะครับผมก็สั่งมาประมาณนี้ ก็จะทำเป็นไอตัว หลอดไอตัว อะไรล่ะ หลอดพกพานะครับผม นี่ห้าสิบเจ็ดนะครับมีแปรงด้วยผมว่าก็คุ้มนะ แต่ถ้าพกสะดวกในห้าสิบเอ็ดนะแต่ไม่มีแปรงนะ วัสดุก็อลูมิเนียมใช่ไหม ดูเหมือนจะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียม ถ่ายออก ใช่มันอลูมิเนียมคืออลูมิเนียมแหละ วัตถุดิบเออเป็นอลูมิเนียมนะครับดีไซน์ก็เก๋ดีแหละ แต่ก็เรียบง่ายนะไม่ได้มี อะไรมากมายนะ แต่ว่าข้อแตกต่างไอ้ที่นี่ก้นปิดทึบนะครับอันนี้ข้างล่างเปิดได้คืออะไรเอ่ย เปิดเพื่อจะเอาออกด้านนี้ได้ด้วยนะ เอ๋ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสำรวจไม่ดีเอง มันมีแปรงนะครับ แปรง แปรงอยู่ในนี้มีแปรงมาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะราคาถูกกว่าผมว่าเจ๋งกว่านะพกง่ายกระทัดรัดกว่า แต่ผมจะแปรงออกมาได้ไงวะไงนะแปรงติดอยู่เนี้ย จะไปหาวิธีหยอด เอ๊ะ ไอ้สีนี่มีแปรงสีเงินมีแปรงทำไมไอ้สีน้ำเงินไม่มีแปรงล่ะครับเอาดูใหม่ดิ อ๋อมีแปรงเหมือนกันซ่อนอยู่ข้างใน ซ่อนอยู่ข้างในโอเค สรุปไอ้ตัวนี้ผมจะ work ผมว่า work กว่านะ แต่ว่าเก็บแปรงลำบากเก็บแปรงต้องซ้อนไปข้างในเนี่ย ในขณะที่ไอ้อีกอีกอันหนึ่งอะ เอาเก็บแปรงไว้ด้านข้าง ก็แล้วแต่คนชอบนะครับต่างกันที่หกบาทเอง นะ ก็ ดีไซน์ผ่านวัตถุดิบผ่าน การใช้งานผ่านราคาผ่านนะครับผมความคุ้มค่าก็คือผ่าน ทุกอย่างผ่านผมให้ห้าดาวทั้งสองรุ่น ก็ ถือว่า ใครที่ สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมช่วงนี้นะครับผมต้องการลดปริมาณขยะจากหลอดพลาสติกนะครับก็ซื้อพวกนี้มาใช้ได้นะครับผม Lazada มีขายหลายร้านเลยแหละครับผมเทียบหาราคาร้านที่ถูกๆเอาเองอ่ะ มีหลายราคาด้วยนะครับผมร้านไหนไม่บอกไม่ได้มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ในจักรวาลนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่สละเวลาดูรีวิวนี้ครับผม ก็รีวิวหน้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันใหม่ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ